สวัสดีค่ะ พบกับข้าว Suzuki APY อีกแล้ว วันนี้อยู่ในงานวันนี้ยืนเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับวันที่ 4 นี้ข้าวจะมารีวิว Ciaz นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อป Ciaz RS นะคะ ก็โชว์อยู่คันเดียวเลยในงานนี้นะคะ เป็นสีแดง คือคันนี้ขายดีมากๆ ถ้าเป็น Ciaz RS นะคะ ราคาอยู่ที่ 678,000 บาทนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยค่ะ 678,000 บาทถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้ว โอเค คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ใช้เงินออกรถต่ำสุดอยู่ที่ 9,000 บาท 9,000 บาทได้อะไรบ้าง ได้ประกันชั้น 1 จดทะเบียน ทุกอย่างคือฟรีให้หมดพื้นฐานเลยพรบฟรีให้หมดเลยนะคะ ลูกค้า แต่ยอดผ่อนจะอยู่ประมาณ 8,000 นิดๆประมาณนั้นนะคะ ก็คันนี้คือบอกได้เลยว่าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วทำไมถึงคิดว่าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว อันนี้คือ standard จากโรงงานลูกค้าล้อแม็กค่ะ ได้ล้อแม็กมาด้วย ด้านในได้อะไรมาบ้าง เบาะหนังค่ะลูกค้าให้ดูเลย เป็นเบาะหนัง และที่สำคัญเดี๋ยวมาเปิดให้ดู ขออนุญาตนั่งนะคะ เป็นการรีวิวไปในตัวว่าน้องนั่งสบายไหม ดีมาก ดีมากๆอ่ะเอนหน่อย แล้วก็ที่สำคัญน้องเป็นเบาะหนัง ได้จอมาด้วย อันนี้คือได้จากโรงงานนะคะ พร้อมกล้องหลังให้เลย สวยมาก คือย้ำว่าจากโรงงาน และที่สำคัญลดราคา 600,000 ลูกค้ามีแอร์หลังด้วย เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลย อ่ะ นี่เป็นแอร์หลังด้วย ความจริงอ่ะ ถ้าแบบไม่มีแอร์หลังอ่ะ มันก็เย็นอยู่แล้วนะ แต่เนี้ยคือมีแอร์หลังมาให้ลูกค้าด้วย คือครบจบเลยลูกค้าค่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว ได้ไปเลยโปรฟรีดาวน์โปรฟรีดาวน์ได้คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า เผื่อสนใจรถเก๋งนะคะ ดูด้านหลังกันบ้าง ลดราคา 600,000 ทุกคน เก็บของได้เยอะมากเอาจริงๆอะถ้าน้องข้าวเข้าไปนั่งอะคือนั่งได้สบายนอนได้เลยนะตรงเนี้ย คือพื้นที่คือมันเยอะแล้วมันแบบมันเหมาะกับแบบการใช้งานแบบการเดินทางหรือไปเที่ยวนู่นนี่นั่นหรือไปทำงานเนี้ยคือสะดวกมากๆเลยนะคะลดราคา 600,000 ได้แบบนี้เลย หรือใครที่แบบว่าตัวท็อปรู้สึกว่ายังแพงไป ดูเป็นตัว GL ก็ได้ค่ะ ตัวรองท็อป ตัวรองท็อปราคาอยู่ที่ 564,000 บาท โปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าใช้โปรฟรีดาวน์เหมือนกันเลย โปรฟรีดาวน์ มารับรถลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ จะผ่อนเดือนละ 7,795 บาทเท่านั้น 7,795 บาทเท่านั้นสำหรับโปรฟรีดาวน์ ได้ คัน GL ไปเลยลูกค้าคุ้มมาก ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งทรงประมาณนี้ หรือมองเป็นเซียสเลยนะคะ ที่ยังแบบ คิดอยู่ว่าจะซื้อกับใครดี ซื้อกับน้องข้าวได้นะคะ น้องข้าวดูแลดีแน่นอน อันนี้กล้ารับประกันเลยนะคะ ปล่อยรถเสร็จนู่นนี่นั่น น้องข้าวไม่เคยทิ้งลูกค้านะคะ ยังตามลูกค้าให้มาเช็คระยะ อยู่ตลอดเลยนะคะ ดูแลกันไปตลอดอายุการใช้งานของรถเลยลูกค้า โอเค ใครที่สนใจก็อย่าลืม ทักหาน้องข้าวได้นะคะไลน์ก็เบอร์ 0959066943 เมมเบอร์ขึ้นไลน์นะคะ ลูกค้าวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปยืนขายในงาน ก่อน วันนี้ยืนเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ แล้วก็จะยืนจนถึงวันสุดท้ายคือวันที่ 12 ธันวาคมนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย